สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาทุ่งนานะคะ เหมือนเดิม วันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว สีเขียวแล้วก็สีแร่ๆนะคะ บรรยากาศคือดีมากนะคะอันนู้นนะคะ คือภูเขา อันนี้ก็จะมีต้นพริกนะคะ ต้นพริก พริกกะเหรี่ยง แม่ก็เก็บถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว สวยๆเหนียงคือบุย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  นี่นะคะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้คือบอกเอาแม่
บ่ได้มาแซงนี่
หน่วยทั้งไตก็คือบอกเอาแม่
เอาเบิดเอาไปล้างเด้อเงื่อนเอาไปล้างใส่น้ำใส่กะละมัง
มันเป็น อันนี้คือปลอดสารนะคะ อุ้ยมันเป็นเพี้ยไม่เอาอะ
เอาก็เอานั่นตัวไปล้างเอา
นี่นะคะ อันนี้คือแม่เก็บมาแล้ว สีโซ่ความยาวพี่น้อง โอเคค่ะ ขออนุญาตเก็บถั่วก่อนนะคะ
แต่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่ได้เครื่องกระตาแล้วนะคะ เบิ่งค่ะบักถั่วหน่อยบัดนี้สุดหนาเขาสิเดี๋ยวมาเก็บ มือ ปุ่นนะ กระดอกกระเดือพี่น้องเอ้ย
บ่คืออยู่บ้าน
งามค่ะงามแน่
มาเก็บในผู้สูงๆน่ะ
ปุ่นนะสูงสูงปุ่นนะ เก็บไม่ถึงเหรอ ห้าวลงมาก็ได้ตัว นี่ หาวอีหลี หาวลงมา
หลังแม่นเบิดเด้อน่ะ แม่น้องสิสิเห็นอยู่
อุ้ยมันเหี่ยวแล้วแม่เอาไว้นี้เนาะ อ่ะมันเหี่ยวแล้ว
บ่แม่นซับเหงามันอยู่บ่เดียว
นี่ บ่รู้
เสียหญ้าไปเสียหญ้ามาสิซับเหงาบ่จัก แม่นโพด แต่เสียดายเนาะ
นี่เหี่ยวเบิดนี่
เบิ่งดู มันคือซับเหงามันบ่ คนที่โลวะ
หมดหมดหมด
เล็บลื่นอยู่เขาแล้ว
นี่แต่อันนี้ก็ยังเหี่ยวนี่นะนี่
มันเป็นน้ำหนังแมวกัด เหงามันก็ ว่าแม่นแมวกัด แต่เสียดาย ต้นงาม
นี่เหี่ยวเบิด สงสัยจิรออัน กัดเหงามันมั้ง
ล่างออกมันก็ได้เบิด
นะเห็นบ่แม่อัน คันมันพันงอเกิดมามันก็งอเลย
บ่คูณบ่
แม่นโอ้ยพี่น้อง เป็นเก็บบ่ถึงเพิ่นทำทายางนี้
มาแต่เฮือนยายสิเฮ็ดผม หม้องอื่นบ่มีเด้
อยู่บ้านเฮาแห้งแท้
เออนะ
อันนี้คือต้นมะปรางนะคะ เฮาสิไปเบิ่งบักถั่วแหลกกันค่ะพี่น้องนี่เออเออเออมดกัดมดกัด นี่นะคะบรรยากาศนะคะ นี่คือข้าวสวยๆของเราเลยนะคะ ข้าวงามงามอันนี้ก็ต้นมะพริกเอามาปลูกแซมใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้นมะปรางเหมือนเดิมแล้วก็ ต้นนาก็จะเป็นต้นมะเงาะนะคะ นี่มันนี่ก็เป็นพริกเบิดคันแทนาทองคำพี่น้อง คันแทนาทองคำ อันนี้ก็เป็นต้นฟักทองนะคะ ฟักทองจ้า โอ้หน่วยนี่อันผสมเกสรให้เพิ่นติดเสยบ่ะ พุ่นมึงเนี่ยพุ่น เห็นไหมจ้า บ่อยากสีสีบ่ได้ อันนี้ก็คือถั่วนะคะถั่วฝักยาวสีม่วงนะคะ จ้ะ มันจากหมองอ จึงบ่งอนะคะ โอ้ตามมับ เบรกบ่อยู่
บ่ทันได้จักหน่วยอยู่เนาะเก็บบักถั่วก็ได้
อ๋อเอามาให้ถ่ายคลิป อือ
ถ้าคุณคือเสียเอาได้
ใช่
ทางคุณ อืม อ่ะหักละ
ขนาดโทรศัพท์ อันนี้ไปบักไกลนึงก็ยังเกือบสิบ่ฮอด ซูมไปบักไกลนึงก็ยังเกือบ
เอาอีดาวนี่ คุณสองหน่วยเอาเนี่ยนะ ไปไต่พุ่น เอาในมันมา
มาเก็บบักถั่วแล่นะคะ พยายามนะคะสิบ่ให้ถืออันตัวนี้มันนี่ เพราะว่ามันสิเป็นดอกต่อไปนะคะพี่น้อง อันนั้นถั่วสั้นนะคะกับแม่นะคะ ถั่วฝักสั้นนะคะ ถั่วแหล่คือกันจ้าแต่ว่าสั้น นี่ถั่วพุ่มสั้นนะจ๊ะอันนี้ อันนี้ได้ฟักหนึ่ง โอ้ยได้เต็มกระตาเลยพี่น้อง เต็มกระตาอึ้งตึ้ง นะจ๊ะ กระตาแบบบักใหญ่เลยอ่ะยางหนัก มีอีหยังอยู่นี่บ่ต้องออกมาเด้อ สิเก็บบักทั่ว ท่านพ่อเก็บเนาะ ออกทางนั้นบ่แม่ โอเคค่ะ
นางบ่อยากเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ไปไป หกหมดโอะ
ขอปิดคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันนะคะ คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ เก็บบักทั่วมือหน้า เก็บบักพริกนะคะ ไปเลยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ